เพิ่งรู้นะเนี่ย เหมันตะวันรอน ละครใหม่ของแจมวิว ช่องวันวางไว้เป็นละครช่วงหนึ่งทุ่ม หลังจากที่ช่องวันได้เปิดตัวละครใหม่ในงานวันสนั่นจอ ก็ทำให้ได้ทราบว่า เหมันตะวันรอน ผลงานที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุดของช่อง ถูกวางไว้เป็นละครช่วงหนึ่งทุ่ม แล้วทำไมเราถึงหยิบมาเป็นประเด็นในคลิปนี้ก็เพราะว่า ด้วยความที่ฟอร์มละครมันดูเป็นฟอร์มใหญ่เนาะ บวกกับนักแสดงก็ระดับเบอร์ต้นๆ อย่างวิวเนี่ยก็คือนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องเลยก็ว่าได้นะ แจมก็กำลังมาแรง รวมถึงนักแสดงคนอื่นๆด้วยมันดูเหมาะกับช่วงหลังข่าวมากกว่า เราลองอ่านความคิดเห็นของแฟนละครหลายคนก็แอบงงกับช่องเหมือนกันนะ ว่าทำไมถึงตัดสินใจที่จะลงช่วงเวลานี้ หรืออาจจะเป็นกลยุทธ์ใหม่ของทางช่องหรือเปล่า เพราะช่วงเวลาหนึ่งทุ่มก็ถือว่าเป็นเวลาทองของช่องวันเลยนะ เรตติ้งมาเป็นอันดับหนึ่ง เพราะบางคนอาจจะรู้สึกเสียดายที่มาช่วงเวลานี้ เพราะอาจจะไม่มีเวลาดูสดจริงๆ อาจจะต้องดูย้อนหลังอย่างเดียว หรือถ้าเป็นกลยุทธ์ใหม่ของช่องจริงๆเราอาจจะได้เห็นช่องวันนะคะนำพระนางเบอร์ต้นๆของช่องมาลงช่วงเวลานี้มากขึ้น คัดสรรแนวละครที่หลากหลายมากขึ้นและเหมาะกับช่วงเวลานี้ เพราะว่าหลายๆคนก็คงจะคุ้นชินกับละครหนึ่งทุ่มช่องวันที่เป็นแนวสู้ชีวิต แล้วก็เพลงลูกทุ่งนะคะ เราอาจจะได้เห็นอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้มากขึ้น แต่จริงๆก็ไม่ใช่แค่ช่องวันนะ ปีนี้เราก็เริ่มเห็นช่องเจ็ดเหมือนกัน ที่เริ่มนำละครที่วางไว้เป็นละครหลังข่าวนะคะ มาลงช่วงหนึ่งทุ่ม และเพิ่มละครใหม่มาในช่วงเวลาหกโมงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าหลายๆช่องนะคะ พร้อมที่จะขนผลงานฟอร์มปังๆ พระนางเบอร์ต้นๆ มาลงจอในช่วงเวลานี้มากยิ่งขึ้น ยุคสมัยมันเปลี่ยนไป ทางช่องอาจจะต้องการสร้างภาพจำใหม่ๆให้กับแฟนละครนะคะ ไม่ต้องแบ่งแยกกันแล้วว่าละครหลังข่าวต้องแบบนี้ ละครเย็นต้องแบบนี้ พระนางคู่นี้ต้องหลังข่าวเท่านั้น พระนางคู่นี้ต้องละครเย็น จากนี้ไม่นานเราเชื่อว่าแฟนละครไทยน่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ ของทุกช่องแน่นอน ก็รอติดตามกันนะคะทุกคน ก็ฝากเหมันตะวันรอนด้วยนะคะ เป็นผลงานที่หลายคนรอคอยกันมากจริงๆ เวลาเราทำคลิปเกี่ยวกับผลงานของช่องวัน หลายคนก็จะพิมพ์คอมเมนต์ว่ารอดูเรื่องนี้รอดูผลงานของแจมนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ